สวัสดีครับ ผมทนายปริญเกษาสิริ เพราะไม่มีใครรู้อะไรไปทุกเรื่อง ถ้าผมรู้เรื่องใด ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ทราบครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง stalkers พวกโรคจิต พวกชอบแอบติดตาม ติดตามคนที่ตัวเองแอบชอบ แอบหลงไหล แอบคลั่งไคล้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนเรียนด้วยกัน คนเด่นคนดัง ดารา นักกีฬามีชื่อเสียง หรือเน็ตไอดอล เราจะมาดูกันพร้อมๆกันครับว่าการกระทำของพวก stalkers จะมีความผิดกฎหมายอาญาข้อหาอะไรบ้าง อย่างที่บอกทุกท่านในตอนต้นนะครับว่าพวก stalkers พวกโรคจิตชอบติดตาม รังควานชีวิต ติดตามชีวิตคนอื่น บางครั้งถ้าทำหนักๆขึ้น มันถึงขั้นคุกคามชีวิต คุกคามความเป็นอยู่ส่วนตัวของบุคคลอื่นนะครับ และมันอาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรมในบางรายก็เป็นได้ คนพวกนี้บางคนมีทัศนคติที่ว่า ชอบใคร รักใคร แอบชอบแอบติดตาม ถ้าตัวเขาไม่ได้ตัวหรือหัวใจของบุคคลที่เขาติดตามมาครอบครองแล้ว อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงเกี่ยวกับร่างกาย หรือบางครั้งอาจจะรุนแรงร้ายแรงถึงขั้นชีวิตของคนที่ถูกติดตาม มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ว่าจะมีการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายเพื่อบัญญัติการกระทำของคนพวกนี้ว่าควรจะมีความผิดที่ชัดเจนบัญญัติไว้ในกฎหมายเลยและกำหนดโทษไว้ จะให้ไปอยู่ในความผิดเกี่ยวกับเพศ เกี่ยวกับการคุกคามทางเพศ ในความผิดเกี่ยวกับเพศผมขอพูดถึงเรื่องการข่มขืนกระทำชำเราก่อนนะครับ ซึ่งกฎหมายอาญาบัญญัติไว้เป็นความผิดในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก การกระทำที่เรียกว่าข่มขืนกระทำชำเราเนี่ย ผู้กระทำผิดจะต้องกระทำเพื่อสนองความใคร่ของตนเอง กระทำด้วยการใช้อวัยวะเพศของตนเอง ล่วงล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้อื่น ทวารหนักหรือช่องปาก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือสนองความใคร่ของตนเอง และจะต้องมีการล่วงล้ำเข้าไปในทางใดทางหนึ่งในสามทางที่ผมได้บอกข้างต้น การกระทำของ stalkers ถ้าไม่มีการกระทำล่วงล้ำ ล่วงละเมิดทางเพศ เขาจะไม่มีความผิดข้อหาข่มขืนกระทำชำเราครับ มาดูความผิดทางเพศในประการต่อไปนะครับ นั่นคือการกระทำอนาจาร ซึ่งกฎหมายอาญาก็บัญญัติไว้เป็นความผิดในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด มีโทษจำคุก มีโทษปรับ การกระทำอนาจารก็หมายถึงการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศต่อผู้อื่น กระทำต่อเนื้อตัวร่างกาย การกอดจูบลูบคลำโดยผู้ถูกกระทำไม่ได้ยินยอมพร้อมใจด้วย ยังรวมถึงการกระทำให้อับอายขายหน้าทางเพศด้วยนะครับ แม้จะไม่ได้ถูกเนื้อต้องตัวกันเลย ยกตัวอย่างเช่น การแอบถ่ายผู้อื่นใต้กระโปรง การแอบถ่ายสรีระของผู้อื่น เพื่อสนองความใคร่ความต้องการทางเพศของตนเอง ในกรณีนี้ไม่โดนเนื้อโดนตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดฐานอนาจาร Stalkers ที่เฝ้าติดตามที่ไม่มีการแตะเนื้อต้องตัว เพื่อสนองความใคร่ความต้องการทางเพศของตน หรือไม่มีการแอบถ่ายสรีระหรือใต้กระโปรง Stalkers ไม่มีความผิดฐานอนาจารครับ การกระทำของ Stalkers ถ้าไม่เป็นการข่มขืนกระทำชำเราไม่เป็นการกระทำอนาจารแล้วจะมีความผิดฐานใดเป็นความผิดลหุโทษ ซึ่งกฎหมายอาญากำหนดไว้ในมาตรา สามร้อยเก้าสิบสอง ข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจ ความผิดลหุโทษข้อหานี้ กฎหมายกำหนดโทษไว้จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จะเห็นได้ว่ายังไม่มีกฎหมายเฉพาะเจาะจงที่จะใช้บังคับหรือเอาผิดเอาโทษ Stalkers ที่ติดตามรังควานชีวิตความเป็นอยู่ส่วนตัวของผู้อื่น และอาจจะก่อเหตุรุนแรงไม่ว่าเกี่ยวกับร่างกายหรือชีวิตของผู้ถูกติดตาม เพราะฉะนั้นถ้ารัฐจะตรากฎหมายใช้บังคับการกระทำของ Stalkers ว่าเป็นความผิดและกำหนดโทษ ก็ต้องมีการพิจารณากันครับว่าจะบัญญัติจะกำหนดการกระทำแบบไหนที่ห้ามกระทำในการคุกคามชีวิตของคนอื่น ที่ห้ามคุกคามความเป็นอยู่คุกคามทางเพศ ในกรณีที่ไม่ได้ถูกเนื้อต้องตัวอะไรกันเลย เหมือนกรณี stalker ซึ่งติดตามไปทุกหนทุกแห่ง และก็กำหนดโทษไว้ว่าการกระทำลักษณะนี้จะจะต้องได้รับโทษมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็ควรสัมพันธ์กับการกระทำด้วย ถ้าท่านยังไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องที่ผมกล่าวมา ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ เพราะใครจะไปรู้ทุกเรื่องครับ